同学们好，跟白老师学中文สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ มาเรียนภาษาจีนกับเหล่าชื่อแนนกันค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เหล่าชื่อแนนสอนการออกเสียงและการเขียนตัวอักษรจีนของคำศัพท์เรื่องสีเป็นภาษาจีนค่ะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่า สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีขาว และสีดำ ภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรค่ะ เราไปทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนเรื่องสีกันเลยค่ะ复习生词คำที่หนึ่ง黄色黄色แปลว่าสีเหลือง คำที่สอง红色红色แปลว่าสีแดง คำที่สาม蓝色蓝色แปลว่าสีฟ้า คำที่สี่绿色绿色แปลว่าสีเขียว คำที่ห้า白色白色แปลว่าสีขาว คำที่หก黑色黑色แปลว่าสีดำ และเนื่องจากในวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง จึงมีการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้น เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ดังนั้นในชั่วโมงนี้เหล่าชื่อแนนมีคำอวยพรภาษาจีน 祝福语เกี่ยวกับเทศกาลวันลอยกระทง มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ 水灯节快乐水灯节快乐แปลว่าสุขสันต์วันลอยกระทง นักเรียนมาดูคำศัพท์ภาษาจีนแต่ละคำกันค่ะว่ามีความหมายอย่างไรบ้างคำที่หนึ่ง水水แปลว่าน้ำ คำที่สองเติง เติงแปลว่าโคมไฟหรือตะเกียง คำที่สามเจี๋ย เจี๋ยแปลว่าเทศกาลหรือฤดูกาล คำที่สี่快乐快乐แปลว่าความสุข水灯节快乐水灯节快乐สุขสันต์วันลอยกระทง มอบหมายงานค่ะให้นักเรียนเขียนคำอวยพรเทศกาลวันลอยกระทงพร้อมทั้งวาดรูปกระทงและระบายสีให้สวยงามค่ะ ให้นักเรียนเปิดสมุดภาษาจีนแล้วเขียนวันที่เป็นภาษาจีนด้วยนะคะสามารถดูตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เมื่อเขียนวันที่แบบจีนเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนคำอวยพรเทศกาลวันลอยกระทงลงในสมุดโดยเขียนเป็นตัวอักษรจีน พินอิน คำอ่าน และความหมายค่ะดูตามตัวอย่างนะคะ水灯节快乐เมื่อนักเรียนเขียนคำอวยพรเทศกาลวันลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีกระทงที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานลงในอัลบั้มส่วนตัวส่งในไลน์กลุ่มภาษาจีนของห้องเรียนตัวเองค่ะ หมั่นฝึกฝนทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนกันบ่อยๆนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。